ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษา ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจตลอดเวลาที่ฉันอยู่ในประเทศไทย
ในหลวงเป็นทุกอย่างเพื่อเมืองไทย คนไทยมีความรักมีความเคารพเพื่อพ่อ
คนในชุมชนของดิฉันนับถือในหลวงมากที่สุดท่านแสดงความรักให้กับชนในชนบท คนจนคนที่ไม่ค่อยได้โอกาส ท่านในหลวงเป็นพ่อของคนไทยจริงๆนะคะ
This man played ice hockey. He was an ardent photographer, a jazz musician, and wrote compositions in jazz. Just an incredible individual. And it is a massive load of pride I have serving as a Peace Corps volunteer within the country of Thailand.
ในหลวงมาเยี่ยมหมู่บ้านของผมที่ตั้งอยู่บนภูเขาในจังหวัดเชียงราย ในหลวงมาช่วยแนะนำให้ปลูกยางอุ่นแทนการปลูกฝิ่น ผมขอขอบคุณในหลวงที่ช่วยให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้น
ดิฉันเห็นทุกคนที่ชุมชนรักในหลวงเพราะว่าทุกคนบอกว่าในหลวงเป็นที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ในหลวงทำให้ประเทศไทยพัฒนาเยอะมากค่ะ ฉันอยู่ที่นี่2 ปี มีครอบครัวไทย มีเพื่อนคนไทยค่ะ แล้วก็ฉันเห็นว่าประชาชนไทยรักในหลวงเหมือนกับพ่อที่จริงค่ะ
ตอนฤดูแล้งเกษตรกรรดน้ำที่สวนผักและนาข้าวจากอ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำริเกษตรกรภูมิใจ เพราะเขารู้สึกว่าดูแลและบำรุงรักษามาจากในหลวงของเรา
ตอนเข้าเป็นอาสาสมัครที่จังหวัดกาฬสินธุ์ฉันได้พบเด็กนักเรียนที่ไม่เคยมีโอกาสเท่าไรและดิฉันได้รับแรงบันดาลใจจากในหลวง เพราะว่าท่านเคยเดินทางไปสถานีไกลๆ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ในด้านการศึกษาที่สถานทูตสหรัฐดิฉันพยายามแจกทุนการศึกษาให้เด็กทั่วประเทศค่ะ